เมนูบ้านๆ ต้มข่าไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ตั้งน้ำให้เดือด ใส่หอมแดงตะไคร้ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยไก่ เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย รสดี น้ำปลา พอไก่สุกเราก็จะใส่ข่าลงไป ตามด้วยใบมะขามอ่อน เดือดเราก็ชิมรสชาติ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไป หลังจากนั้นยกขึ้นพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่พริกขี้หนูแห้งลงไปทอดให้เหลืองหอม เรียบร้อย เวลาทานเราก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการเป็นอันเรียบร้อย ต้มข่าไก่ใส่ใบมะขามอ่อน